Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีครับผมนายนิรุตสายแสงครับครูโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับเครื่องทดสอบระบบไฟชาร์จรถยนต์นะครับซึ่งเครื่องทดสอบระบบไฟชาร์จรถยนต์ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อใช้ในการเรียนการสอนวิชาช่างไฟฟ้ารถยนต์นะครับซึ่งระบบไฟชาร์จรถยนต์ถือว่าเป็นระบบที่มีความสำคัญมาก นะครับในรถยนต์เพราะว่ารถเราเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานๆแบตเตอรี่ก็จะถูกดึงไฟไปตัวที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าให้ แทนแบตเตอรี่ที่ถูกดึงไปก็คืออุปกรณ์ไฟชาร์จรถยนต์นะครับซึ่งแผงสาธิตนี้มีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อที่จะ ให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจนะครับในระบบไฟชาร์จรถยนต์นะครับแล้วก็ได้เห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนื่องจากมีการทำงานของระบบไฟชาร์จนะครับเดิมทีแล้วในการศึกษาเรื่องไดชาร์จรถยนต์นั้นจะศึกษากับตัวของรถยนต์จริงๆนะครับแต่นี้เราสามารถมาศึกษาได้จากภายนอกนะครับโดยทำความเข้าใจได้โดยทันทีซึ่งเราจะ พัฒนาเพื่อให้สื่อของเรานั้นสามารถให้ผู้เรียนเรียนแล้วเกิดความเข้าใจนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงในเรื่องของ สื่อที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเราจะรู้จักว่าระบบไฟชาร์จทำงานอย่างไรนะครับซึ่งระบบไฟชาร์จที่ผมสร้างขึ้นนั้น มีวัตถุประสงค์ให้มองเห็นภาพรวม นะครับของระบบทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ครับส่วนประกอบของระบบที่เครื่องทดสอบนี้ที่สร้างขึ้นนะครับส่วนแรกก็คือ alternator นะครับหรือไดชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็คือมอเตอร์ต้นกำลังนะครับก็คือใช้แทนเครื่องยนต์นะครับซึ่งเวลาเราทำงานจริงๆแล้วจะต้องใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนแต่ว่าเพื่อความสะดวกในการทดสอบเราก็เลยใช้มอเตอร์เป็นตัวทดสอบหรือเป็นต้นกำลังแทนเครื่องยนต์ก่อนนะครับซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนโดยมีสายพานนะครับสายพานเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับให้ไดชาร์จหมุนนะครับตรงนี้ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นมิเตอร์วัดแรงดันหรือ voltage นะครับวัดแรงเคลื่อนว่าขณะนี้ระบบไฟชาร์จชาร์จไปกี่โวลต์แล้วนะครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องวัดกระแสไฟฟ้านะครับวัดความแรงในการชาร์จของไดชาร์จนะครับหรือว่าของ alternator นะครับส่วนตัวนี้เป็นไฟเตือน ไฟเตือนแสดงการทำงานของระบบไฟชาร์จนะครับซึ่งเสมือนหนึ่งว่าที่หน้าปัดรถยนต์เราจะเป็นไฟรูปแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้หลอดตัวนี้เป็นตัวแทนนะครับตัวตัวแทนในการวัดว่าระบบไฟชาร์จทำงานหรือไม่ทำงานนะครับซึ่งการทำงานของมันก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์นะครับเวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟจะติดโชว์ขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งในขณะที่ไฟติดนั้น ไดชาร์จยังไม่ทำงานนะครับก็คือเหมือนไฟแบตโชว์ขึ้นขณะที่เราเปิดสวิตช์นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะนำเสนอก็คือตัวนี้เป็นเครื่องวัดแรงดันไฟฟ้าแบบตัวเลขนะครับจะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าขณะนี้ระบบไฟชาร์จชาร์จไปกี่โวลต์แล้วนะครับโดยทั่วไปแล้วระบบไฟชาร์จจะชาร์จประมาณ สิบสองถึง สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับซึ่งจะต้องอยู่ในกรอบถ้าชาร์จเกินนะครับมันจะทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในตัวของรถยนต์เสียหายได้นะครับ ส่วนคัทเอาท์ฝั่งนี้นะครับเป็นสวิตช์ตัดต่อการจ่ายแรงดันให้กับระบบนะครับเป็นไฟเลี้ยงระบบทั้งหมดนะครับส่วนคัทเอาท์ฝั่งนี้เป็นคัทเอาท์ที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของมอเตอร์นะครับให้มอเตอร์มีการทำงานนะครับนี่ส่วนประกอบต่อไปก็คือแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับที่แบตเตอรี่ก็จะมี ขั้วบวกขั้วลบนะครับก็เป็นแบบจำลองเลยนะครับเอาออกมาจากรถยนต์เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์กุญแจรถยนต์ ครับสวิตช์กุญแจรถยนต์ก็จะเปิดปิดได้นะครับ เปิดปิดแล้วไฟนี้มันก็จะโชว์ขึ้น ทุกครั้งที่มีการเปิดปิดก็จะโชว์ขึ้นมานะครับก็จะบอกว่าสภาวะความพร้อมของระบบไฟชาร์จ แรงดันไฟฟ้าแบบเข็มแบบตัวเลขจะโชว์ขึ้นมานะครับขณะนี้ไดชาร์จจะไม่ทำงานนะครับทีนี้หลังจากที่ เราเปิดระบบไว้หมดแล้วทีนี้เราจะอยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพของ alternator ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการชาร์จมากน้อยเพียงใดทีนี้เราก็ต้องลองทดสอบดูโดยการสับคัทเอาท์นี้ขึ้นนะครับ นี้เมื่อเราสับคัทเอาท์นี้ขึ้น มอเตอร์ตัวนี้จะทำงานเสร็จแล้วไฟแจ้ง เตือน การทำงานของระบบจะดับลงนั่นแสดงว่าระบบไฟชาร์จทำงานปกตินะครับ ผลที่เกิดขึ้นนะครับดูให้ดีนะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่ง แรงดันนะครับแรงดันในขณะทำการชาร์จเนี่ยนะครับจะกลายเป็นจากเดิมทีแล้วประมาณสิบสองโวลต์นะครับจะกลายเป็น สิบสี่จุดสอง ซึ่งอยู่ในกรอบนะครับไม่เกิน สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับส่วนแอมป์นะครับหรือกระแสเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ เป็นปริมาณไฟที่ สร้างเข้าไปเพื่อชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตรงเนี้ยขณะนี้ไดชาร์จก็มีการหมุนนะครับรอบในการหมุนของไดชาร์จนะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย รอบต่อนาทีเท่ากับความเร็วรอบเดินเบาของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็นการวัดประสิทธิภาพได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเวลาเราอยากจะดูว่าระบบไฟชาร์จตัวนี้ทำงานปกติหรือไม่หรือไดชาร์จตัวนี้ทำงานปกติหรือไม่ก็สามารถใช้เครื่องตัวนี้เป็นตัวทดสอบได้ ซึ่งแต่เดิมทีแล้วนะครับ เราจะต้องเอาประกอบเข้าไปในตัวรถ จึงจะรู้ได้ว่า ระบบเราทำงานดีหรือไม่ดีมันทำให้เราเสียเวลา แต่ถ้ามีเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องตัวนี้สามารถทดสอบได้ภายนอกเลยโดยไม่ต้องประกอบตัวไดชาร์จเนี่ยเข้าไปในตัวของตัวรถนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อการวิเคราะห์แก้ปัญหาต่างๆได้ ครับชุดชุดสื่อตัวนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อฝึกผู้เรียนนะครับให้หัดแก้ปัญหาคือคือแก้ปัญหาระบบไฟชาร์จอย่างครบวงจรนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเข้าใจถึงการทำงานอย่างแท้จริงของระบบไฟชาร์จได้นะครับทีนี้สะดวกตอนไหนรู้ไหมก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนเอาตัวไดชาร์จออกนะครับเพียงแค่เราหย่อนน็อตนะครับหย่อนน็อตแล้วคลาย อ่าแล้วหมุนคลายตัวนี้นะครับเพื่อเอาสายพานออก ครับ สายพานก็จะสามารถถอดออกได้ได้โดยง่ายนะครับตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยน สายพานได้ง่ายแล้วก็ถอดเอาตัวไดชาร์จอีกตัวหนึ่งมาทดสอบได้นะครับซึ่งสามารถทำได้อย่างสะดวกมากนะครับตัวนี้จะทำให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาโครงสร้างได้อย่างรวดเร็วนะครับก็จะส่งผลดีเป็นอย่างมากต่อการเรียนการสอนวิชาช่างไฟฟ้ารถยนต์นะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนสายพานนะครับเราก็สามารถเลื่อน เลื่อนตัวนี้ได้นะครับก็สามารถเอาสายพานออกได้ แล้วก็สามารถถอดตัวไดชาร์จออกได้เลยแล้วก็เอาตัวใหม่เข้ามา เข้ามาใส่ได้นะครับทีนี้เวลาเราใส่ก็เพียงแค่ง่ายๆนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัวนี้ตั้งตั้งความตึงของสายพานได้นะครับ สายพานก็จะตึงนะครับ ทีนี้ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ ทำงานได้เลยทีนี้แรงดันก็จะขึ้นนะครับไฟก็จะดับโวลต์ก็จะขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าชุดสาธิตเครื่องทดสอบระบบไฟชาร์จนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกอาชีพของเรานะครับแล้วผมยินดีที่จะให้คำแนะนำกับทุกท่านที่มีความสนใจนะครับในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีการออกแบบหลายๆแบบก็สามารถเอาไปประยุกต์ดัดแปลงใช้ในงานการเรียนการสอนได้นะครับผมก็ จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับทุกท่านสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.